ไป หันหน้าไปทางทิศตะวันออก คาถา เกี่ยว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าคาถาพระสัพพะโคตนัง มหาลาภังสุขังโหตุเอาจบ พระสัพพะโคตนังมหาลาภังสุขังโหตุ พระสัพพะโคตนังมหาลาภังสุขังโหตุสามจบ แล้วจึงลงมือเกี่ยว ก่อนเกี่ยวให้เอาดอกพุดน้อยหรือดอกไม้อื่นก็ได้ แต่ให้เป็นสีขาวหาคู่ใส่ขัน เอาแพรพาดบ่า นั่งต่อหน้าตาแฮก ยกขัน หาขึ้นว่า อุกาสะ ข้าขออนุญาตบาดคำ คุณตาแฮกคุณแม่โพธิ์ศพ มื้อนี้ มื้อดีขออนุญาตตัดต้น เขาอย่าได้ตก อย่าได้หล่น นกน้อยและฝูงหมูหนู <coughs> ม้วนศัตรู อย่าได้มาบังเบียดอุอะมุมะมุนมา ผู้ขาขอเกี่ยว บอกใคร ให้ใต้กกข้อ บอกให้ที่สิเกี่ยว นั่นก่อนแล้วจึงเกี่ยว สาธุ เขามันบ่แก่เนาะ เอาไปนำกันได้อีกแก่ว่าแก่
เอาแต่ต้นแก่ก็ได้หรอก อืมนั่นแหละอันไหนแก่ๆจังเอา แหกค่ะวันนี้แหกเกี่ยวเขาค่ะ สันวันดีพะนะค่ะ <laughs> วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์นะคะ เป็นวันจันทร์เป็นมือดี เป็นเขาค่ะยายกำลังแหกอยู่นะคะเนี่ย เป็นเขาเป็นเขาโอ้สวยงามมาก ทุ่งรวงทองคักๆนี่ละค่ะโอ้งามคักนะ โอ้โห สุดลูกหูลูกตา ย้ายแหกอยู่ค่ะ
บ่ได้เกี่ยวต้นบ่แก่ก็ได้
ย้ายแหกอยู่นะคะ
ก็ได้
นี่มรดกอีสานเหลี่ยมหนึ่งค่ะ ตำราค่ะ ดอกไม้ สุดลูกหูลูกตาสวยงามจริงๆคุณน่ะเหลืองเต็มทงค่ะ สวยสวยสวย ฮัลโหล นั่นเอาข้างหลังย้ายนั่นน่ะข้างหลังย้ายแกอยู่ดอกเอารถ วางไว้หันละวางอือจังไหน ทางขึ้นน่ะเอาทางขึ้นน้ำ ย้ายก็ไปบ่ค่อยได้แล้วค่ะ แปดสิบสามแปดสิบสามแปดสิบสี่ปีเนี่ย
แปดสิบสามอยู่
วางเลขออกเลยแปดสิบสามพะนะ
ตัวไหน
ยายให้โศกนะ ไปมาบ่ได้ปีหน้าบ่ได้แหกดอก สงสัยสิแหกกันเองปีหน้าออกมาบ่ได้แล้ว นะคะ สู้ๆยายสู้ๆ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูทุ่งสวยๆทางโน้นอีกทีนึงค่ะ วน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  วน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  เกิน ว่าธรรมดา วางไว้เป็นฟอนๆค่ะวางไว้นะคะ พ่อไปกับพ่อลากกับพ่อก็ได้
มาก็ฟอนเนี่ยเนาะ
เกี่ยวให้ได้ฟอนดิ เอาสัน <laughs> สันเกี่ยวให้ได้ฟอนกันเอาโลดสัน
เขาก็แก่ไม่ เกี่ยวยากอะ
รอนี่มันบอกแก้ได้หนองนี่นะยาย
นะ
มันติไปแก้หมองพูดอ่ะคุณอ่ะ ไปทางที่ใต้ยังที่แก้หลาย
ใบยาก
นะคะ
นี่เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปไม่ได้ไหม
ออกกำลังกายน้ำค่ะ ยายออกกำลังกาย หมายถึงว่า พยายามช่วยเหลือตัวเอง ทำได้อยู่ดอก
โอ้โอ้ เก้าอี้ผ้าแดง
มีอาวุธเราก็เสียมอุ๊บ เสียมกับเกี้ยวค่ะ
งานน้องกันไหล บ่มีแนวจับ
นี่ค่ะมีตำรานะคะ มรดกอีสานหนึ่งเล่ม หนังสือ แยกกันไปตามตำราค่ะ อันนี้ดอกไม้นะคะดอกตำลึงนะคะ หาได้ตามท้องนาค่ะ
ผู้ใดแจ่ม เอากับผู้ใด
นะคะขาวงามค่ะ สวยงามมาก ว้าว เดี๋ยวไปไกลๆค่ะงามค่ะ
แก่แบบไหนหรอ
โอ้โหโอ้โห โอเคนะคะ ยาย ยิ้มดู
อืมบอก บอกเขาผู้ใดก่อน
<laughs> ยิ้มดู
ยิ้มบ่เป็น มวยไป แก้ว่าพร้อมกัน
นี่ค่ะแปลงนี้ค่ะ แปลงนี้น้ำเต็มอยู่ด้วยค่ะ แปลงนี้ยังไม่ได้ เกี่ยวยังไม่ได้ปล่อยน้ำออกเลยน้ำก็เต็มสาค่ะมันจดกันมันจอดกันแล้วนะคะ น้ำก็ จอดกันแล้วจะสิไปทางไหนได้บัด เนาะ อันนี้ของน้อง สาน้องจะน้องสา เห็นไหมเนี่ยน้ำทะลุกันแล้วเนี่ยมันจะไปไหนอ่ะ มองนี้บ่งามเนาะมองนี้บ่ค่อยดีไปนะ ตัวนี้แหว่งตัวนู้นมองไกลๆมันก็สวยอยู่นะ ดูท้องฟ้าที่ท้องฟ้าอู้ท้องฟ้า ฟ้าจ้าฟ้า ทุ่งจ้าทุ่งทาง ภาพกว้างค่ะ โอ้สวยงามมากเลย พูดนะ นะพูดนะ ประทับใจประทับใจ สวยค่ะสวยเดินเดินเดินไปดูตรงนู้นดีกว่า ป้าค่ะป้า นี่น้ำนะคะ ป้าไปเบิ้งเขาอันข้าเจ้านะคะอาติดกันเนาะ วงป่าหมุยใหม่อยู่นะ ป่าบอลนี่ได้สะ กินแล้ว ทุ่งเอ้ยทุ่งรวงทอง น้ำจืดเต็มฝั่งคลอง รักน้อง ไทย บางหมองกับว่าท่านเขียวดอกเอาวันว่าท่านพ่อเกี่ยวเกี่ยวค่ะยังงันเขียวเขียวอยู่ ดูของข้าเจ้าเลยนะ ข้างหน้าเพิ่นค่ะ นี่จะพาไปเลาะดูนาเพิ่น จุดจุดจุด เห็นค่ะหน้าเพิ่นกันได้ งามได้ปีนี้ ปีที่แล้วเขาจะไปเห็นอู้ ดูมองกว้างๆนะคะภาพภาพมุมสูงค่ะ ข้าวเหลืองเต็มทุ่งไปหมดเลย สวยงามมาก ค่ะ นี่เลยลงน้ำไปสายค่ะ โอ้โหสวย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  มีงัวด้วย ถ้ามันไกลๆมันก็ลมอยู่บางส่วนเนาะ อ้าว นู่นน่ะ นู่นแน่นู่นแน่ ว้าว ว้าวว้าว ย้ายเข้าฟอนแล้วย้ายเข้าบ้านแล้ว ยายไปแล้วค่ะได้หนึ่งฟอนค่ะ สองกำ <laughs> ยายได้สองกำค่ะ หมดแรง หมดแรงหมดแรงแล้วพนันเนี่ยเกี่ยวได้นะ <laughs> เอาเจ้าได้ค่ะหมดนี้ โอเคนะคะ คลิปนี้ แหก แหกสำนีก่อนเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ